สวัสดีครับ เอฟ ซี Thana1 Channel วันนี้พามาชม พุทรานมสดครับ พุทรานมสดดงนี้มีประมาณ สามสิบ ต้น อายุต้น ได้ห้าปีเต็มแล้วครับ ผมได้ตัดทำสาวไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกแปด วันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกแปด ก็จะได้ครบ สอง เดือนเต็มแล้วครับ ตอนนี้ถ้ามีกิ่งแขนง แตกออกมาเพิ่ม เราจะไม่เอาครับ ผมได้แต่งกิ่งแขนงเอาไว้แล้ว เอากิ่งไว้ประมาณ เจ็ดแปด กิ่ง ชุดก่อนๆผมไว้ สี่ห้า กิ่ง ปรากฏว่ากิ่งมันจะใหญ่ งวดนี้ก็เลย เอาไว้ เจ็ดแปด กิ่ง เพื่อให้กิ่งมีขนาดเล็กลง อันนี้คือกิ่งของปีที่แล้วนะครับ มันจะใหญ่หน่อย ของปีนี้ ผมจะไว้ ให้มันเล็กลง และตัดยอด ตัดยอดไว้ด้วย เพื่อไม่ให้มันสูง พุทรานมสดดงนี้ ผมจะทำแบบ ปลอดสารครับ ปลอดสาร ก็คือจะไม่มีสารตกค้าง อยู่ในผลผลิตของเรา เราจะทำได้อย่างไร ช่วงเล็กๆนี่ เราก็ ฉีดสารเคมีได้ปกติครับ ป้องกันแมลงและป้องกันเพลี้ย ไม่ให้มาทำลาย ใบพุทราเรา ต้นพุทราเราจะได้แข็งแรง เจริญเติบโตได้เร็ว แต่ช่วงท้ายๆ ที่ออกผลแล้ว เราจะไม่ฉีดสารเคมีใดๆอีก และทำการ ห่อผลพุทราด้วยครับ เมื่อเราห่อผลพุทรา มันก็จะไม่มีแมลงมาทำลาย ผลผลิตเราได้ เราจะเริ่มห่อผลพุทรา เมื่อผลประมาณเท่าปลายนิ้วชี้ ปลายนิ้วชี้นี่นะครับ ห่อด้วยถุงพลาสติก ผลพุทรา ผลพุทราเราก็จะ อวบใหญ่ หวานกรอบอร่อย ถูกใจแฟนๆทุกคนที่ได้ชิมแล้ว อันนี้ผมแต่ง ยอดไป สองรอบแล้วครับ แต่งรอบแรกเมื่อยังสั้นๆอยู่ แต่งรอบที่สองเมื่อเริ่มยาวออกมา ให้ใช้เด็ดเอา จะดีกว่า เด็ดแบบนี้ครับ แล้วมันจะไม่ค่อยแตกออกมา แต่ถ้าเรา ใช้มีดหรือกรรไกรมาตัด มันจะทำให้ มันแตกออกมาอีกหลายแขนง ยอดที่สูงๆนี่จะเด็ดออกครับ ให้มันขยายออกข้าง การบำรุงรักษา ตอนนี้ใส่ปุ๋ย ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ไป หนึ่งครั้งแล้ว อายุสองเดือนนี้ใส่ไปหนึ่งครั้ง เพื่อบำรุง ต้นพุทราเราให้ใหญ่เร็วขึ้น และครั้งหน้า ครบหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือน เราก็จะใส่ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด อีกหนึ่งครั้ง และต่อมาก็จะใส่สูตร สิบหก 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 เป็นสูตรเสมอ ไปอีก สองครั้ง และหลังจากนั้นก็จะใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ไป จนออกดอกออกผลและผลแก่ โดยครั้งท้ายๆ ครั้งสุดท้ายก่อนเก็บผลผลิต เราจะใส่ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ เพิ่มเติมไปอีก เพื่อให้ เพิ่มความหวาน ตอนนี้อายุสองเดือน ต้นแค่นี้ อีกสี่เดือน เก็บผลผลิตได้เลยครับ อีกสี่เดือนก็ ต้นเดือนมกราคมสองห้าหกเก้า หนึ่งมกราคมสองห้าหกเก้า ได้ ชิมผลผลิตกันเลยครับ แขนงถ้าออกมาเยอะแบบนี้ ตอนนี้ไม่เอาเราเก็บทิ้งให้หมดนะครับ เอาแต่กิ่งที่เราไว้ กิ่งที่ช้อนลงไปเตี้ยๆก็ไม่เอาครับ กิ่งที่งองไปแบบนี้ เพราะมันจะฉีกเมื่อ โตขึ้นมา ถ้าเราไว้กิ่งที่ ช้อนลงพื้น มันจะหักเมื่อเริ่มโตครับ มันจะทำให้เราเสียโอกาส เอากิ่งที่มันตั้งตั้งขึ้นมาครับ ประมาณเจ็ดกิ่ง กำลังดี เราจะใส่ปุ๋ยครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตอนที่ต้นเล็กนี้ เมื่อใหญ่ขึ้น ก็จะใส่สองร้อยและสามร้อยกรัม ตามลำดับ ตามจำนวนใบที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้เพียงพอกับ ความต้องการของ ต้นพุทราของเรา พุทรานมสด ผลจะโตประมาณ ลูกเทนนิส ถ้าไม่ห่อ ลูกจะเล็กกว่าครับ ถ้าไม่ห่อลูกจะประมาณ ลูกปิงปอง แต่ถ้าห่อ จะโตขึ้นไปเท่าลูกเทนนิสเลยครับ จะใหญ่ใหญ่อีกเยอะ ตอนนี้ต้องขยันเด็ดยอดทิ้งให้หมดนะครับ อันที่เราไม่เอา การบำรุงรักษา เราจะฉีดยาฆ่าแมลงเฉพาะตอนที่มีใบและผลเล็กๆเท่านั้นนะครับ เมื่อผลใหญ่เราจะไม่ฉีด มันจึงเป็นพุทรานมสดปลอดสารแน่นอนครับ สองเดือนสุดท้าย เราจะไม่มีการพ่นสารเคมีฆ่าแมลงโดยเด็ดขาดพ่นปุ๋ยได้ครับพ่นปุ๋ยพ่นแคลเซียมเพิ่มใกล้ๆกัน ผมก็ปลูกฝรั่งกิมจูไว้หนึ่งร่องครับ เก้าต้น ฝรั่งกิมจูได้กินผลผลิตทั้งปีนะครับ ใช้ห่อเอาครับ ลูกจะใหญ่ รสชาติหวานกรอบอร่อย ไม่แพ้พุทราครับ พุทรานี้ผมให้เป็นแค่ปีละหนึ่งครั้ง ครั้งหนึ่ง หนึ่งครั้งใช้ระยะเวลาหกเดือน แต่ปีหนึ่งสามารถออกได้สองรุ่น อีกรุ่นหนึ่งที่ที่เจอหน้าฝนตอนนี้ผมจะไม่เอา เพราะฉะนั้นผมจะให้รุ่นที่ทำสาวเดือนกรกฎาคมไปแก่เอาเดือนมกราคม จะเป็นรุ่นที่อร่อยเท่านั้น โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ